ก็ขอสวัสดีนะคะกับทุกๆท่านนะคะหลายๆท่านนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าแฟชั่นนะคะเสื้อผ้าที่ดิฉันทำเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะหรือว่าไปซื้อชุดสวยๆมาจากที่ไหนที่จริงแล้วนะคะแฟชั่นที่ดิฉันถ่ายนะคะที่ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะเราทำมาจากผ้าค่ะนี่ผ้าของเรานะคะก็เป็นผืนเนี่ยนะคะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรโดยประมาณนะคะวันนี้เราจะมาสาธิตนะคะชุดแบบง่ายๆกันนะคะให้กับทุกท่านนะคะได้เห็นด้วยตาของท่านเองเลยนะคะว่าชุดดิฉันเนี่ยสวยขึ้นมาได้ยังไงนะคะชิ้นแรกเลยนี่นะเป็นผ้าลายทางสีดำนะคะเราจะเอามาทบครึ่งก่อนเลยนะคะนี่ทบครึ่งอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอานะคะจับปลายนะคะเข้ามาสัก ครึ่งหนึ่งนะคะจาก นี่สามเมตรเราก็จะสามเมตรนะคะเราก็จะลดเหลือเมตรครึ่ง นี่นะคะสามเมตรเราก็จะลดเหลือแค่เมตรครึ่งนะคะจากเมตรครึ่งนี่เราก็จะหารออกมาอีกครึ่งหนึ่ง นะคะนี่สามเมตรก็เราก็ลดเหลือแค่เมตรครึ่งจากเมตรครึ่งเราก็จะทบลงมาอีกครึ่งหนึ่ง นะคะพอเราทบเสร็จ เราก็จะเอานะคะตรงนี้นะคะทั้งสองข้างนี้นะคะอย่างนี้นี่อย่างนี้เลยนะคะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาส่วนนี้นะคะมาผูกที่คอ เออผูกที่คอนะคะ พอผูกที่คอเสร็จปุ๊บ นะคะเรานะคะก็จะเห็นผ้าสองข้างแบบนี้เลยนะคะเราจะเอาผ้าสองชิ้นนี้นะคะมาผูกด้านหลังของเรานะคะนี่เวลาผูกนะคะก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะผูกง่ายๆนะคะ นี่ผูกข้างหลังนะคะเพื่อที่จะได้เห็นนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วเราก็จะหันหน้ามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งจะเก็บกันนิดหน่อยนะคะเพื่อความสวยงามเห็นไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะปลดผ้าชิ้นข้างในออกโอ้จริงไหมคะเป็นไงคะความสวยงามเกิดขึ้นแล้วสวยงามไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยผมนะสวยๆนะคะ นะเราผมยาวเราก็ปล่อยให้ยาวๆเลยนี่อย่างนี้นะคะ นี่หรือจัดทรงนิดหน่อยนะเพื่อให้เข้ากับชุดของเราเป็นยังไงคะสวยไหมคะนะคะถ้าอยากจะติดตามชมนะคะ อย่าลืมนะคะเจ๊น้องคนนี้นะคะจะเนรมิตนะคะชุดสวยๆนะมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะได้เรื่อยๆใน Facebook ของเจ๊น้องนะคะยังไงวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ